สวัสดีค่ะ วันนี้ตีอยู่ที่บริษัท 3K NP ยนตกิจสาขาสามโคกปทุมนะคะ รถตู้ที่เราจะแนะนำวันนี้นะคะ เป็น Toyota commuter นะคะ เครื่อง 3,000 ปี 2016 สีเทาเกียร์ธรรมดาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ เราจะลงเป็นแม็กขอบ 18 ยางใหม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ แผงประตูนะคะ แผงประตูหุ้มหนังเรียบร้อยมีไฟด้วยค่ะ เราก็เพิ่มนะคะ ด้านหน้า จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของ ไฟในรถนะคะ ใส่คอนโซลมีไฟค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นทีวี จอพับสไลด์ไฟฟ้า 24 นิ้วค่ะ นะ เป็น V เต็มนะคะคันนี้ ลงเป็นเบาะ VIP 9 ที่นั่งค่ะ เป็นเบาะใหม่เลยนะคะ ปูพื้นใหม่ค่ะ ระบบไฟด้านบนนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวเรามาชมตัวรถ ทั้งคันกันดูนะคะ ด้านหลังนะคะ เราจะลงเป็นตู้ซับดอก 10 นิ้วนะคะ เป็นตู้ซับอะคริลิกค่ะ มีไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาชมระบบไฟ ภายในกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้เราจะลงเป็นแอร์ไมโครบัสนะคะ เป็นแอร์ใหม่ทั้งหมดนะคะ เป็นระบบแอร์ใหม่ ระบบไฟใหม่นะคะ ภายในนี้เราจะลงเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ มีแต่ตัวรถเท่านั้นที่เดิมๆค่ะ ระบบเครื่องเสียงนะคะ เสียงดังฟังชัดมากค่ะ เราลงเป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ A สไตล์นะคะ สเกิร์ตหลังมีไฟค่ะ เดี๋ยวเรามาชมระบบไฟด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แผงประตูนะคะจะตัดด้วย ลายผ้าไหมนะคะ สีน้ำตาลค่ะ ด้านหน้านี้จะมีหิ้งสำหรับวางของด้วยนะคะ เป็นหิ้ง สำหรับวางของได้ด้วยนะคะ พร้อมกับระบบไฟค่ะ นี่จะลงเป็นจอ Android นะคะ เล่นบลูทูธ Wi-Fi ค่ะ การใช้งานนะคะ คันนี้วิ่งมาแล้วประมาณ 170,000 กิโลค่ะ คุณลูกค้าสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะคะ เราจะมีลงรายละเอียดไว้นะคะ ว่าราคารถเท่าไหร่ ผ่อนเท่าไหร่ ดาวเท่าไหร่นะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะมีลงรถตู้ใหม่ๆให้ชมกันทุกวันค่ะ